สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปอไปสุภูสุขคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวคมอีสานพาม่วนครับ เมื่อนี้ก็พักพี่น้องเขาโคกขอป้าเช่นเก่าเช่นเคยแหละพี่น้องครับผม เมื่อนี้สิผมสิพาพี่น้องไปหาอีหยังนั่น อ่าติดตามเราชมกันครับเมื่อนี้ก็จะเป็น ผลไม้ครับผม <laughs> เป็นผลไม้ป่าครับที่ อ่าที่หากินยากนะครับอาจจะหาไม่ค่อยเจอแล้วนะครับอาจจะหากิน
กับเก็บภาพบรรยากาศครับผม การมาหา
ไม่ค่อยง่ายแล้วนะครับผมมื่อนี้สิพาหาอย่างนั้นติดตามเราชมกันครับ
ผลไม้ป่าที่หายาก นี่แหละพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศครับผม
กับ โอ้ยครับ
การมาหา ผลไม้ป่าที่หายากครับผม
ทั้งแม่แล้วก็น้าแล้วก็
ไปแล้วพี่น้อง
อ่า แฟนครับไปทั้งหมดแหละครับพี่น้อง
โอ้ยครับ
นี่ครับทั้งแม่แล้วก็น้าแล้วก็
บรรยากาศนะครับผม
อ่า
อยู่ป่าอยู่
แฟนครับไปทั้งหมดแหละครับพี่น้อง
โคกอยู่เราเขาเนี่ยแหละพี่น้องครับผม
นี่ครับ ผลไม้ที่หากินยากครับ
บรรยากาศนะครับผม
มีหลายแนวครับ
ป่าอยู่ โคกอยู่เราเขาเนี่ยแหละพี่น้องครับผม
ที่เริ่มหากินยากแล้วหาไม่ค่อยเจอแล้วนะครับผม ผลไม้ที่หากินยากครับ
พาพี่น้องไปเบิ่งครับ มาวันนี้บ่าวคมพามาหาหยังครับผม
มีหลายแนวครับ ที่เริ่มหากินยากแล้วหาไม่ค่อยเจอแล้วนะครับผม พาพี่น้องไปเบิ่งครับมาวันนี้บ่าวคมพามาหาหยังครับผม นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้พาทุกคนเข้ามาในป่าแล้วครับผม เข้ามาในป่าแล้วนะครับ บรรยากาศพี่น้อง ป่านี้เพิ่นก็สิฮกจังน้อยครับแต่ว่าก็มีผลไม้ป่านะครับ ที่หายาก นะครับเกิดขึ้นแล้วก็เฮาได้เก็บอยู่เก็บกินครับพี่น้อง โอ้ยนะครับ นี่พี่น้อง มันก็อยู่แบบนี้แหละครับแต่ว่าบ่รู้ว่าพี่น้องเพิ่นสิเห็นบ่ นะครับ นี่ พี่น้องครับผมเจอแล้วครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาหา ผลไม้ป่าครับนี่คือหมากพี่พวนครับผม หลายคนอาจสิบ่รู้จักอันนี้เป็นหน่วย หน่วยท่านได้สุกครับหน่วยสุกแล้วมันจะเป็นสีแดงครับผม มันจะเป็นสีแดงเนาะโอ้ผลไม้ที่ หายากอีหลีเด้อครับ โอ้เดี๋ยวพี่น้อง เห็นมาครับอยู่ข้างในผมครับสีแดงๆครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชัดๆเนาะแต่ผม หาเจออันใดที่ไทย อ่าสามารถ ที่อยู่ต่ำๆนะครับที่ว่าไทยพี่น้องเบิ่งได้ครับ ติดตามเราชมครับ นี่ครับพี่น้อง เจอแล้วครับผลสุกเพิ่นนี่ครับ หมากปีพวนครับผม นี่ผลไม้ป่าที่พาพี่น้องมาหามื้อนี้ครับ หลายๆพื้นที่อาจสิบ่มีแล้วครับผม จะไม่มีแล้วเนาะเริ่มหากินยากแล้วครับ ผลไม้ป่าครับ แซ่บๆครับมีรสหวานอมเปรี้ยวครับผมเอา เดี๋ยวผมจะไปแกะเบิ่งข้างในครับว่าเป็นยังไงครับผม ครับผม นี่ครับกลางในเพิ่นจะเป็นประมาณนี้ครับนี่ เห็นบ่ครับนี่เป็น อ่าเป็นแถวเป็นแถวครับ เป็นสันเป็นสันนี่ครับโอ้ย กินพริกเกลือพี่น้องครับแซ่บตาหน่ายนะครับนี่ นี่ อื แซ่บครับครับ อันนี้คือลักษณะต้นเพิ่นครับนี่ นี่ ใบใหญ่ๆใบน้อยๆคือใบ นี่ครับนี่ เพิ่นได้ค่ายเป็นแบบว่า เป็นเครื่องครับเป็นทวันเนาะ เป็นหมากพิพวนครับโอ้ ต้นในลำไยพระอิดิกัด เกี้ยเพิ่นบักใหญ่นะครับพี่น้อง พี่น้องโอ้ย สุกๆแดงๆเนี่ยครับนั่น นี่ไหมพี่น้องโอ้หน่วยสุกๆแดงๆเลยนี่ อึ๊บ เอาพี่น้องอึ๊บ นี่ ครับ นี่นะครับ ของหกตัวนี้เต็มไปแล้วพี่น้องครับไปเคี่ยวบักพี่พวนนะครับ อืม เคี่ยวพี่พวนน้ำเนี่ยแหละพี่น้องหกเนี่ยครับแต่ว่าค่ะ พอได้อยู่ได้กินครับเนี่ย ต้นเพิ่นนะครับนี่ใบของเพิ่น ก็เป็นเป็นเป็นสีออก น้ำตาลเข้มๆครับ หรือดำๆไปเลยครับนี่ นี่ครับ หมากอ่อนเพิ่นครับนี่ยังไม่สุกนะครับ เอานอนพี่น้องครับนี่ เอาครับมาเนี่ย พาพี่น้องมาหาอยู่หากินหรือเก่านะครับ เอาเมื่อนี้มาเก็บผลไม้ครับนอกจากเก็บเห็ดแล้วครับผม มีผลไม้หลายชนิดครับที่ผมยังบ่พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับที่พาพี่น้อง ไปเบิ่งหลายๆอย่างนะครับที่ผลไม้เกิดตามธรรมชาติเนาะ อ่าครับ แซ่บๆนะกันครับอุ้ยพี่น้องครับ ของพี่น้อง บัวสวยๆเลยครับนี่ นี่ ครับโอ้ สวยๆเลยครับหมากพี่พวนครับ พอไหนไปปลาห้องมือนี่ครับผม สวยงามครับสวยงามครับผม นี่ครับ ผลงานเราเก็บมาได้สักพักหนึ่งแล้วนี่ครับโอ้โหสวยๆเลยครับนี่ โอ้หนักครับพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตวางนะครับนี่พี่น้อง หมากพี่พวนครับ นี่เก็บมาได้สักพักหนึ่งครับก็ได้ประมาณนี้ครับ โอ้แก้วพริกเกียร์พี่น้อง แซ่บครับนี่ เดี๋ยวพาคุณ เดี๋ยวพาไปไปชิมเบิ้งครับ ใบแซ่บทำใดครับ กะทิอ่าถ้าหน่วยออกสีส้มๆครับ ครับก็จะออก หวานอมเปรี้ยวครับ จะเปรี้ยวแต่ว่าจะเปรี้ยวน้ำเลยแหละครับนี่แต่ว่าหน่วยแดงๆเราก็ ถือว่า หวานครับแดงๆฉ่ำๆหวานครับพี่น้องครับผม เอามันมันครับ น้องครับผม โอ้ยบะบงพวกนี้ครับนี่ ปลาตัวพี่น้องครับ สวยๆเลยครับ อีโอ้ยพงใหญ่มากครับผม แดดส่องบ่พี่น้อง <laughs> นี่ครับ โอ้สวยงามเฮียงครับ กำลัง เพิ่มครับกำลังจะสุกเลยนี่ครับผม สวยๆครับ หลังจากอ่าเขาเก็บมาแล้วครับนี่ผลทั้งสามแบบครับ อันนี้จะแดงอันนี้สุกแล้วครับผมแดงฉ่ำเลยนะครับอันนี้สีแดงครับผม นี่จะออกสมๆนะครับสมน้อยๆครับ มันกติแก้ครับแล้วครับมันที่สุกคักแล้วนะครับ อันนี้ยังเขียวๆอยู่เลยนะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวบ่าวคมจะแกะให้มึงครับว่าทางไหนเป็นเป็นเลยนะครับผม แกะให้ดูเนาะอันนี้เขาก็ปอกแบบนี้เลยครับ ดึงเปลือกมันออกครับค่อยๆลอยเปลือกมันออก นะครับ แกะแบบนี้เลยนะครับนี่พี่น้อง ดูครับ ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ เห็นป่ะครับผม เหมือนจะน้อยเนาะ คำนะครับบ่ครบเสืออยู่แล้วนะครับเก็บแล้วกันโอ้ครับ เพิ่นจะเหมือนอ่า เนื้อเป็นชั้นเป็นชั้นนี่ครับนี่ครับเนื้อเพิ่นจะเป็นชั้นเป็นชั้นครับ เรียงแถวกันมานะครับผม เรียงแถวกันมาครับ คล้ายๆเสารถแหละครับผมคล้ายๆเสารถแหละครับพี่น้อง แต่ซีมึงครับ หวานแห้งครับพี่น้องสุดยอดเลยครับ แล้วก็ดีครับ พอรู้ว่าสี <laughs> เห็นผมบ่ คำแล้วนะครับแต่ว่า มันปิดคลิปไปเบิ่งพี่น้องเบิ่งกันโอ้มันนี่ มางามครับเดี๋ยวเอาหน่อยไหม นี่พี่น้อง ลอกเปลือกออกดอกครับแกะเปลือกมันออกแบบนี้เลยครับเนี่ย นี่ เนื้อพวกจะประมาณนี้แหละครับนี่ นี่ เนื้อเป็นชั้นเป็นเมล็ดครับมันเป็นเมล็ดสีดำๆเรียกมันแถวมาครับ นี่กินครับ พริกเกลือนะครับผมพริกเกลือเลยครับเนี่ย คุยเข้าไปพี่น้อง อืม อือแซ่บครับ คลิปนี้ครับ มีแค่นี้แหละครับผม <laughs> ไปเก็บเก็บผลไม้นะครับไปกินให้พี่น้องเบิ่งว่า เพิ่นสามารถกินได้นะครับเป็นผลไม้ ที่หากินยากนะครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังนะครับฝากเป็นกำลังใจให้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย